แมวขาวหน้าสิบเก้า เผยแพร่โดยอ่านจากเน็ต ไรอัน สหราชอาณาจักร เอมม่า สหราชอาณาจักร เอมี่ สหราชอาณาจักร เอริก เรา ไอวี่ เรา โจอี้ เรา สาลี่ เรา จัสติน เรา เจนนิเฟอร์ เรา คิมเบอร์รี่ เรา เคนดรา เรา หน้าสิบเก้า ฟิลิปวางยาเขาเหตุผลที่ทำให้ฉันหลบเลี่ยงแต่ฉันคิดถึงตะกอนและฉันรู้ว่าฟิลิปต้องทำมัน คุณควรอยู่ต่อ บารอนพูดเป็นครั้งที่ล้าน คุณจะทิ้งเขาไป ฟิลิปกล่าว ระมัดระวัง ถ้าอย่างนั้นช่วยฉันด้วย ฉันพูดพร้อมกับคำราม ฟิลิปวางบุหรี่ของเขาบนรางอลูมิเนียมแล้วสอดไหล่ของเขาไว้ใต้แขนของคุณปู่เพื่อยกเขาขึ้น แค่พาเขากลับเข้าไปในบ้าน บารอนพูดและมองผ่านไประหว่างพวกเขาบารอนขมวดคิ้วลึกขึ้น แคสเซลคุณจะพาเขาเข้าไปในบ้านอีกด้านหนึ่งได้อย่างไร ถ้าคุณต้องการให้ฟิลิปช่วยพาเขาขึ้นรถ เขาคงจะส่างเมาบ้างแล้ว ฉันพูด ถ้าเขาไม่ทำล่ะ บารอนโทรมาแต่ฟิลิปเดินไปที่ประตูรถ ฉันคิดว่าเขาจะขวางทางฉันอยู่พักหนึ่ง และฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรถ้าเขาทำ แต่เขาเปิดประตูแล้วจับไว้ขณะที่ฉันอุ้มคุณปู่เข้าไปข้างในและคาดเข็มขัดให้เขาเข้าไป ขณะที่ฉันออกจากถนนรถแล่นฉันมองย้อนกลับไปที่ฟิลิปบารอนและมอร่าความโล่งใจท่วมท้นฉันฉันว่าง ฉันเกือบจะไปแล้ว โทรศัพท์ของฉันดังขึ้นทำให้ฉันตกใจคุณปู่ไม่ขยับแม้เสียงดังเสียงก็ดังขึ้นจนสุดฉันเฝ้าดูการขึ้นลงของหน้าอกของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าเขายังหายใจอยู่ สวัสดี ฉันพูดโดยไม่ได้สนใจที่จะตรวจสอบว่าใครโทรมา ฉันสงสัยว่าโรงพยาบาลอยู่ไกลแค่ไหนและควรไปหรือไม่ ฟิลิปและบารอนจะไม่ฆ่าคุณปู่และหากพวกเขาวางแผนที่จะฆ่าเขา ฟิลิปจะไม่วางยาพิษเขาในห้องครัวของเขาเอง และถ้าเขาทำเขาคงไม่พยายามพาฉันไปส่งศพเข้านอนในห้องรับแขกของเขาอย่างแน่นอน ฉันคิดแบบนั้นกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณได้ยินฉันไหม ฉันชื่อแดนิก้า เธอพูดพร้อมกระซิบและแซม ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดมานานเท่าไหร่แล้ว ฉันดูนาฬิกาบนแผงหน้าปัด มีอะไรผิดปกติ เหมือนกับว่าเป็นเวลาตีสาม เธอบอกฉันแต่ฉันแทบจะไม่ฟังคำตอบของเธอเลย จิตใจของฉันกำลังเผชิญกับทุกสิ่งที่เป็นไปได้ที่คุณสามารถมอบให้ใครสักคนเพื่อกำจัดพวกเขาออกไป ยานอนหลับจะเห็นได้ชัดที่สุดพวกเขาเข้ากันได้ดีกับการดื่มเหล้าด้วย ฉันรู้ว่าอีกปลายสายเงียบอย่างคาดหวัง อะไร ฉันถาม พูดอีกครั้งได้ไหม ฉันบอกว่าแมวของคุณมันน่ารังเกียจ เธอพูดช้าๆอย่างหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด เธอโอเคไหม แมวโอเคไหม แซมเริ่มหัวเราะ แมวสบายดี แต่มีหนูสีน้ำตาลตัวเล็กอยู่บนพื้นของแดเนก้า โดยที่หัวของมันขาดขาดหายหายแมวของคุณฆ่าหนูของเรา หางของมันดูเหมือนเชือก แดเนก้ากล่าว หนู ฉันถาม หนูในตำนานเหรอ อันที่ทุกคนเดิมพันมาหกเดือนแล้วเหรอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนแพ้เดิมพัน แซมถาม ไม่มีใครทำถูกเราจะจ่ายเงินให้ใคร ใครสนใจเรื่องนี้ ฉันจะทำอย่างไร ดาเนก้าพูดว่า เจ้าแมวกำลังจ้องมองมาที่ฉัน และฉันคิดว่ามันมีเลือดอยู่บนปากของมัน ฉันมองดูเธอและเห็นการตายของหนูและนกหลายร้อยตัว ฉันเห็นพวกเขาเข้าแถวเพื่อเดินเข้าไปในปากของเธอไปตามพรมลิ้นที่คลี่ออกเหมือนในการ์ตูนเก่าๆ ฉันคิดว่าเธออยากกินฉันต่อไป เลี้ยงแมวสิเพื่อน แซมพูด เธอนำของขวัญมาให้คุณเธอต้องการให้คุณบอกเธอว่าเธอเป็นคนเลวแค่ไหน คุณเป็นเครื่องจักรสังหารตัวจิ๋ว แดเนก้ากล่าว เธอกำลังทำอะไรอยู่ ฉันถาม เพอร์ริง แดเนก้ากล่าว เธอฟังดูดีใจ ลูกแมวที่ดีใครคือเครื่องจักรสังหารที่น่าทึ่ง ถูกต้อง คุณคือ คุณเป็นสิงโตตัวน้อยที่โหดร้ายและโหดร้าย ใช่คุณเป็น แซมหัวเราะหนักจนสำลัก มีอะไรผิดปกติกับคุณ อย่างจริงจัง ขีด เธอชอบมัน แดเนก้ากล่าว ฉันเกลียดที่ต้องเป็นคนชี้เรื่องนี้ให้คุณฟัง เขากล่าว แต่เธอไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังพูด บางทีเธออาจจะทำ ฉันพูด ใครบอกได้ใช่ไหม เธอกำลังส่งเสียงฟีอย่างแมว อะไรก็ได้เพื่อนแล้วเราจะเก็บเงินไว้หรือเปล่า เป็นอย่างนั้นหรือปล่อยเมาส์ตัวอื่นเข้าไปในกำแพง ถูกต้องแล้ว แซมพูด เราเก็บเงินไว้ ฉันขับรถตลอดทางกลับบ้าน ปลดเข็มขัดคุณปู่แล้วเขย่าเขาเมื่อไม่ได้ผลฉันจะตบหน้าเขาแรงจนเขาคำรามและลืมตาขึ้นเล็กน้อย แมรี่ เขาพูดซึ่งทำให้ฉันตกใจมาก เพราะนั่นคือชื่อคุณยายของฉันและเธอจากไปนานแล้ว จับฉันไว้ ฉันพูดแต่ขาของเขามันยางและช่วยอะไรได้ไม่มากนัก เราไปช้าๆฉันพาเขาเข้าไปในห้องน้ำแล้วปล่อยให้เขานั่งหลังค่อมบนกระเบื้องขณะที่ฉันผสมค็อกเทลไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับน้ำ เมื่อเขาเริ่มอ้วกฉันคิดว่าชั้นเรียนเคมี เอ พี ของวอลลิงฟอร์ดของฉันมีประโยชน์บางอย่างฉันสงสัยว่านี่จะเป็นข้อโต้แย้งที่ดีหรือไม่ที่จะยอมให้ดีน วอร์ตันอนุญาตให้ฉันกลับเข้าไป บทที่สิบสอง เฮลุกขึ้น ใครบางคนพูดฉันกระพริบตาด้วยความสับสนฉันกำลังนอนอยู่บนโซฟาชั้นล่าง และฟิลิปก็ยืนอยู่เหนือฉัน คุณนอนหลับเหมือนคนตาย ถ้าคนตายกรน บารอนกล่าว เฮทำงานได้ดีที่นี่ห้องนั่งเล่นดูดีสะอาดกว่าที่ฉันเคยเห็นมา ขดน่ากลัวรอบๆลำคอของฉันทำให้ฉันสำลัก ฉันมองไปที่คุณปู่เขายังคงหมดสติอยู่บนเก้าอี้ปรับเอนและมีถังอยู่ข้างๆคุณปู่ป่วยหลายชั่วโมงแต่ตอนที่เขาหลับไปเขาก็ดูสบายดีสอดคล้องกัน ฉันคิดว่าเสียงทั้งหมดคงจะปลุกเขาให้ตื่นคุณให้อะไรเขาบ้างฉันถามโดยโยนขาออกมาจากใต้อัฟกัน เขาสบายดีฟิลิปกล่าวฉันสัญญามันจะหมดไปในตอนเช้า ฉันรู้สึกมั่นใจกับการขึ้นลงของหน้าอกคุณปู่ขณะที่ฉันดูเขานอนหลับอยู่ครู่หนึ่งฉันคิดว่าฉันเห็นเปลือกตาของเขาสั่นไหว คุณกังวลอยู่เสมอ บารอนพึมพำและเราบอกคุณเสมอว่าเขาสบายดีพวกเขาสบายดีเสมอทำไมคุณถึงกังวลมากขนาดนี้ ฟิลิปก็มองดูเขาปล่อยให้แคสเซลอยู่คนเดียวครอบครัวคอยดูแลครอบครัว บารอนหัวเราะนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ควรกังวลเรามาที่นี่เพื่อดูแลพวกเขาทั้งคู่เขาหันมาหาฉันรีบเตรียมตัวให้พร้อมดีกว่ากังวลวอร์ด คุณรู้ไหมว่าแอนตันเกลียดการรอคอยมากแค่ไหน ฉันไม่รู้จะทำอะไรดีฉันก็เลยสวมกางเกงยีนและรูดซิปเสื้อฮูทับเสื้อยืดที่ฉันนอนอยู่ ดูเหมือนพวกเขาจะสบายใจมากที่รอฉันอยู่สบายใจมากเมื่อคิดถึงสิ่งที่บารอนพูดฉันก็มาถึงข้อสรุปที่ฉุนเฉียวว่าเรื่องทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนพวกเขาพาฉันออกจากบ้านหลังนี้อาจจะเป็นหอพักของฉันและฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันเคยตื่นตระหนกไหม ตอนนี้ฉันกำลังตื่นตระหนก ฉันคว้าถุงมือแล้วสวมรองเท้าบูททำงานมือของฉันรู้สึกสั่นด้วยอะดรีนาลีนและความกลัวมากจนแทบจะสวมถุงมือไม่ได้เลย ขอฉันดูกระเป๋าของคุณหน่อยฟิลิปกล่าว อะไรฉันหยุดผูกเชือกเพื่อเงยหน้าขึ้นมองเขา เขาถอนหายใจกลับด้านในออก ฉันคิดอย่างนั้นเมื่อคิดถึงบาดแผลที่น่องของฉันเครื่องรางที่รักษาอยู่ภายในผิวหนังของฉันเขาถูผ้าในกระเป๋าตรวจดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นแล้วตบเสื้อผ้าของฉันมือของฉันกำหมัดและฉันอยากจะเหวี่ยงฟิลิปมากจนแขนของฉันปวดเมื่อยเพราะไม่ได้ชนเขากำลังมองหามิน เราจำเป็นต้องรู้ว่าคุณกำลังนำอะไรมาฟิลิปพูดอย่างอ่อนโยน อะดรีนาลีนได้ผลักความเหนื่อยล้ากลับคืนมาฉันตื่นตัวและเริ่มโกรธ เขามองดูบารอนที่เอื้อมมือมาจับแขนฉันเขาไม่สวมถุงมือ ฉันดึงกลับอย่าแตะต้องฉัน มันตลกดีที่สัญชาตญาณเป็นอย่างไรฉันลดเสียงลงเมื่อพูดเพราะในส่วนที่น่าขันในหัวของฉันนี่ยังคงเป็นธุรกิจของครอบครัวฉันไม่คิดว่าจะตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำบารอนยกมือทั้งสองข้างขึ้นเฮโอเคแต่นี่เป็นสิ่งสำคัญ ความทรงจำเก่าๆจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการชำระล้างคิดย้อนกลับไปเราอยู่ในนี้ด้วยกันเราอยู่ฝ่ายเดียวกัน นั่นคือตอนที่ฉันรู้ว่าพวกเขาทำงานให้ฉันแล้วก่อนที่พวกเขาจะปลุกฉันผิวหนังของฉันคลานด้วยความสยดสยองและฉันต้องหายใจเข้าออกสั้นๆๆๆเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาวิ่งหนีออกจากบ้านฉันพยักหน้าซื้อตัวเองเมื่อถึงเวลาที่ทำได้ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาคาดหวังให้ฉันมีความทรงจำอะไร ฉันมองดูบารอนดึงถุงมือกลับเข้าที่แล้วเกร็งมือและยืดหนังออก ฉันรู้ว่ามือเปล่าหมายถึงอะไร ฟิลิปไม่ใช่ผู้อยู่เบื้องหลังความทรงจำที่ถูกขโมยไป แอนตันไม่ใช่คนทำงานด้านความจำ บารอนคือ เขาต้องเป็นแน่เขาไม่ได้สูญเสียความทรงจำเพราะเขาทำงาน เขาไม่เหม่อลอย ทุกครั้งที่เขาแย่งความทรงจำจากฉัน มอร่าหรือคนอื่นๆที่เขาจะต้องขโมยความทรงจำเหล่านั้นไป เขาจะสูญเสียความทรงจำชิ้นหนึ่งของตัวเองไป โบแบ็ก ฉันค้นหาความทรงจำของฉันสำหรับโอกาสที่เขาทำงานเพื่อโชค แต่ไม่มีอะไรเลยแค่ความรู้สึกสลัวสลัวที่ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนที่โชคดี ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันเริ่ม รู้เรื่องนั้นเมื่อไหร่ ตอนนี้เมื่อฉันเพ่งความสนใจไปที่มัน ความทรงจำก็ดูไม่เป็นจริงด้วยซ้ำ มันหลุดลอยไปจากฉันเหมือนสำเนาเบลอๆของสำเนา คุณพร้อมหรือยัง ฟิลิปถาม ฉันยืนแต่ขาของฉันยังสั่นอยู่สิ่งหนึ่งที่ต้องสงสัยว่าพี่ชายกำลังทำงานให้ฉันอยู่ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องยืนข้างเขาเมื่อฉันรู้ว่าเขาทำเสร็จแล้ว ฉันเป็นนักต้มตุ๋นที่ดีที่สุดในครอบครัวนี้ ฉันมั่นใจในตัวเองฉันโกหกได้ฉันดูสงบได้จนกว่าฉันจะสงบ แต่อีกส่วนหนึ่งของจิตใจของฉันกลับหอน วุ่นวายและค้นหาความทรงจำผิดๆอื่นๆ ฉันรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมองหาสิ่งที่ไม่มีอยู่ แต่ฉันก็ทำอย่างนั้นโดยวิ่งผ่านช่วงสองสามวันที่ผ่านมา สัปดาห์หรือหลายปี ในใจ ราวกับว่าฉันจะสะดุดลงในช่องว่าง ชีวิตของฉันถูกจินตนาการใหม่โดยบารอนมากแค่ไหน ความตื่นตระหนกทำให้ผิวของฉันหนาวสั่นราวกับป่วย เราเดินลงบันไดของบ้านอย่างเงียบๆออกไปหารถเมอร์เซเดสที่จอดอยู่บนถนนโดยที่ไฟหน้าดับลงและเครื่องยนต์ก็ส่งเสียงหึ่งๆแอนตันอยู่ในที่นั่งคนขับเขาดูแก่กว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเขาและมีแผลเป็นพาดผ่านขอบริมฝีปากบนของเขามันตรงกับแผลเป็นคีลอยด์ที่ทอดยาวไปทั่วคอของเขา คุณใช้เวลานานมากอะไรแอนตันพูดพร้อมจุดบุหรี่แล้วโยนไม้ขีดออกไปนอกหน้าต่าง บารอนเลื่อนไปนั่งเบาะหลังข้างฉันรีบอะไรล่ะ เรามีเวลาทั้งคืนที่นี่ไม่มีเรียนตอนเช้าเขาขยี้ผมของฉัน ฉันปัดมือที่สวมถุงมือของเขาออกไปความรำคาญทำให้รู้สึกคุ้นเคยจริงๆมันเหมือนกับว่าบารอนคิดว่าเรากำลังเดินทางด้วยรถครอบครัว ฟิลิปนั่งลงบนที่นั่งผู้โดยสารมองกลับมาที่เราแล้วยิ้ม ฉันต้องหาคำตอบว่าพวกเขาคิดว่าฉันรู้อะไรฉันต้องฉลาดดูเหมือนพวกเขาอาจจะเชื่อเรื่องงุนงงบ้างแต่ก็ไม่ได้ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงคืนนี้เราจะทำอะไรกัน เราจะซ้อมวันพุธนี้แอนตันกล่าวสำหรับการลอบสังหาร ฉันแน่ใจว่าฉันสะดุ้งหัวใจของฉันคอนการลอบสังหาร แล้วคุณจะปิดกั้นความทรงจำฉันพูดพยายามทำเสียงให้มั่นคงฉันจำสิ่งที่โครบแอนนี่พูดเกี่ยวกับการบล็อกการเข้าถึงความทรงจำเพื่อที่จะได้ลบบล็อกออกในภายหลังและการสูญเสียความทรงจำกลับคืนมาฉันสงสัยว่าเราเคยซ้อมมาก่อนหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันก็เมาทำไมต้องคอยทำให้ฉันลืมด้วย เรากำลังปกป้องคุณ ฟิลิปพูดโดยอัตโนมัติ ขวา ฉันโน้มตัวไปข้างหน้าในที่นั่ง แล้วงานฉันก็เหมือนกันเหรอ ฉันพูดซึ่งดูเหมือนคลุมเครือพอที่จะไม่แสดงความไม่รู้ของฉัน แต่กระตุ้นให้เกิดคำตอบ บารอนพยักหน้า สิ่งที่คุณทำคือเดินไปหาซาชารอฟแล้ววางมือเปล่าบนข้อมือของเขา แล้วคุณเปลี่ยนหัวใจของเขาเป็นหิน ฉันกลืนน้ำลายโดยมุ่งความสนใจไปที่การหายใจให้สม่ำเสมอ พวกเขาไม่สามารถหมายความถึงสิ่งที่พวกเขาพูดได้ จะไม่ยิงเขาง่ายกว่านี้เหรอ ฉันถามเพราะเรื่องทั้งหมดไร้สาระ แอนตันมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่แข็งกร้าว คุณแน่ใจเหรอว่าเขาทำแบบนี้ได้ เวทมนต์แห่งความทรงจำทั้งหมดนี้ เขาไม่เสถียร นี่คืออนาคตของฉันที่เรากำลังพูดถึง อนาคตของฉัน ขวา เขาเป็นหลานชายของซาชารอฟ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชายผู้รับผิดชอบ เสื้อคลุมจะเลื่อนไปบนไหล่ของเขา อย่าพูดเกินจริงใส่พวกเรา ฟิลิปพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงที่อดทน มันจะเป็นเค้กชิ้นหนึ่งเราวางแผนเรื่องนี้มานานแล้ว คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเพชรคืนชีพ บารอนถาม ให้รัสปูตินเป็นอมตะหรืออะไรสักอย่าง ฉันพูดอย่างจงใจคลุมเครือ ซาชารอฟชนะการประมูลในปารีส บารอนขมวดคิ้วราวกับว่าเขาไม่คาดหวังว่าฉันจะรู้เรื่องนี้มากขนาดนั้น เพชรคืนชีพมีน้ำหนัก สามสิบเจ็ด กะรัต ซึ่งมีขนาดเท่ากับนิ้วหัวแม่มือของผู้ชายที่โตแล้ว เขากล่าว มันมีสีแดงจางๆราวกับว่ามีเลือดหยดหนึ่งหยดลงในแอ่งน้ำ ฉันสงสัยว่าเขากำลังอ้างอิงถึงใครบางคนหรือไม่ แคตตาล็อกของคริสตี้บางสิ่งบางอย่าง ถ้าฉันแค่มุ่งความสนใจไปที่รายละเอียดเหมือนกับว่ามันเป็นปริศนา ฉันอาจจะไม่สติแตกไปเลยก็ได้ ไม่เพียงแต่ช่วยปกป้องรัสปูตินจากการพยายามลอบสังหารหลายครั้ง แต่หลังจากนั้นมันก็ตกเป็นของคนอื่นด้วย มีรายงานว่าปืนของนักฆ่าไม่สามารถบรรจุได้ในช่วงเวลาวิกฤต หรือมีพิษเข้าไปในถ้วยของผู้วางยาพิษ ซาชารอฟถูกยิงสามครั้งและกระสุนไม่โดนเขา ใครก็ตามที่มีเพชรฟื้นคืนชีพไม่สามารถถูกฆ่าได้ ฉันคิดว่าสิ่งนั้นเป็นตำนานหรืออะไรสักอย่าง ฉันพูด ตำนาน โอ้ตอนนี้เขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำงานแล้ว แอนตันกล่าว แต่ดวงตาของบารอนก็เปล่งประกาย ฉันได้ค้นคว้าเกี่ยวกับ Resurrection Diamond มาเป็นเวลานานแล้ว ฉันสงสัยว่าเขาจำงานวิจัยนั้นได้มากขนาดไหนหรือสรุปให้เหลือเพียงไม่กี่วลีเท่านั้น บางทีเขาอาจจะไม่ได้อ้างอิงแคตตาล็อกการประมูล บางทีเขาอาจจะกำลังหยิบสมุดบันทึกของเขามาอ่าน